ฮัลโหลมาหวัดดีกัน ทุกวันนะคะพักนี้นะคะลูกค้า วันนี้นิชาจะมานำเสนอพื้นสักทองเก่านะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดที่ถูกที่สุดแล้วก็ สวยมากๆนะคะลูกค้านะ ชุดนี้จะอยู่ที่หน้า7นะคะ หน้า8แล้วก็หน้า9นะคะลูกค้านะคะ หน้า9นี่ความยาวจะอยู่ที่11ศอกซะเป็นส่วน เยอะมากๆนะคะ แล้วก็12ศอกนะคะส่วนหน้า8ก็มีถึง18ศอกกันเลยนะคะ13ศอก12ศอก11ศอก10ศอก9ศอก8ศอกนะคะลูกค้านะ มี4ศอกนิดหน่อยนะคะกับ6ศอกไม่กี่แผ่นนะคะลูกค้านอกนั้นจะเป็นยาวๆเลยนะคะลูกค้านะ นอกนั้นจะยาวๆส่วนความหนาของชุดนี้ เรามาดูกันนะคะความหนา หน้า8จะอยู่เกือบ4เซนก็มีนะคะลูกค้าคือความหนานี่ เราค้ากันนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ หน้า8นี่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะคะลูกค้า หนา3เซนกว่า4เซนแล้วก็ยาวเลยนะคะหน้า8จะยาวมากๆยาวอยู่ที่18ศอกก็มีนะคะ14ศอก13ศอก12ศอก11ศอกความหนา3เซนขึ้นหมดเลยสำหรับหน้า8นะคะ ส่วนหน้า9ก็คือ3เซนก็มีนะคะแล้วก็ ความหนาจะอยู่ที่1นิ้วนะคะลูกค้านะ1นิ้วแล้วก็ นี่1นิ้วนะคะลูกค้า แล้วก็จะมีหย่อนนิ้วนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ หน้า9อาจจะหย่อนนิ้วนะคะลูกค้า นะคะหน้า9จะอยู่ที่หย่อนนิ้วนิดหน่อยนะคะ2เซนกว่าๆนะคะลูกค้า สำหรับหน้า9ชุดนี้นิชาเลยมาจัดโปรถูกๆนะคะลูกค้านะ จากยกละ 25,000 เราไม่ขายนะลูกค้าสำหรับ2ตรงนี้นะคะลูกค้า นิชาลดเหลือแค่ ประมาณยกละ 23,000 นะลูกค้านะ ถ้า 25,000 นะจะอยู่ตกราคาจะอยู่ที่ 120,000นะคะลูกค้า 120,000เราไม่ขายเราลดไปเลยอีก 10,000นะคะลูกค้านะ ลดกันไปอีก 10,000 บาทนะคะเหลือ110,000 บาทนะคะสำหรับ ไม้สักเก่าชุดนี้นะคะลูกค้านะ ไม้สักเก่าที่แบบเก่ามากๆนะคะลูกค้าดูสีนะคะ สีนี่คือไม่มีกระพี้เลยนะคะสำหรับไม้สวยๆนะ ลูกค้าที่แบบว่า ชอบด้านไม้ก็จะรู้นะคะไม้แบบ มีกระพี้ติดไม้นู่นนี่นั่นก็จะเห็นอย่างนี้นะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะหน้าไม้ก็จะเต็มๆอย่างนี้นะคะลูกค้า เต็มๆสวยๆเอาสำหรับลูกค้าที่รับ ความหนาและบางนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะนิชาจะขายค้ากันนะคะลูกค้านะ ทั้งหนาและบางสำหรับชุดนี้ก็จะอยู่ ตั้งแต่3เซนถึง2เซน เกือบ นิ้วนะคะลูกค้านะแล้วก็เกือบ4เซนก็มีนะคะลูกค้า สำหรับรายการชุดนี้ก็มีตั้งแต่หน้า7นะคะลูกค้านะหน้า7นิดหน่อยแล้วก็หน้า8หน้า9นะคะลูกค้า สำหรับพื้นที่ ชุดนี้ จะปูได้อยู่ที่77ตารางเมตรนะคะลูกค้านะ7ตารางเมตรนี่นะคะเรามาซูมดูใกล้ๆความสวยงามนะคะลูกค้านี่ สวยงามจริงๆนะคะลูกค้าสำหรับ พื้นชุดนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะ ส่วนทั้งหมด2ตรงนี้จะได้อยู่ที่4ยก 4.8 นะคะลูกค้านะ 4.8 ยกคือเกือบเกือบ5ยกนะคะลูกค้านะ เกือบเกือบ5ยกแล้วนะคะเรามาดู ช่วงข้างๆก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะลูกค้านะ สำหรับช่วงข้างๆของชุดนี้นะคะ เราจัดโปรถูกนี่ไม่ใช่ว่าไม้ขี้ริ้วขี้เหร่นะลูกค้า ไม้ชุดนี้นี่คือเอาง่ายๆสวยกว่าแม่ค้านะ อันนี้นิชาพูดเรื่องจริงนะคะลูกค้า <laughs> ทั้งหมด2ตรงนี้นะคะลูกค้ามีทั้งหมดอยู่ที่73แผ่นนะคะลูกค้านะ 4.8 ยกเกือบ5ยกนะคะลูกค้า ชุดนี้ เรามาลดจัดโปรกันไปเลยลดกันไป10,000เลยนะคะลูกค้า ราคานี้ จะเหลืออยู่ที่110,000นะคะลูกค้า ราคาไม่รวมส่งนะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดเหมานี่นิชา เหมาพื้นนิชาหมดเนี่ย ก็คือเป็นเงินอยู่ประมาณหลายแสนอยู่นิชาส่งฟรีนะคะลูกค้า เป็นเงิน300,000ขึ้นเนี่ยนิชาส่งฟรีนะคะลูกค้าถ้า300,000ขึ้นนะคะ ถ้าเหมาไม้สักนิชาชุดนี้จะมีไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะลูกค้า ถ้าเหมาหมด เราก็จะส่งฟรีกันเลยนะคะนู่นยังไม่ได้ตัดแต่งเลยนะคะตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นยังไม่ได้ตัดแต่งนะคะลูกค้าตรงนู้น2หลัง กับพื้นสวยๆนะคะลูกค้านะทั้งพื้นทั้งไม้เครื่องสวยๆยาวๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะร้านนิชาจะอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้านี่นะคะ นี่นะคะนิชาค้าไม้นะคะลูกค้านะอันนี้คือร้านของนิชานะคะลูกค้า วันนี้คือรถบังหน่อยนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยเห็นชื่อร้านนะ นี่นะคะ นี่คือร้านนิชานะคะ นิชาค้าไม้ของแท้ก็จะอยู่ ร้านจะอยู่ติดวัดอย่างนี้นะคะลูกค้าอันนี้คือวัดนะคะลูกค้านะ วัด ติดรั้ววัดเลยนะคะสำหรับร้านนิชาอยู่ข้างในเลยนะคะลูกค้านี่นะคะ ร้านนิชาจะอยู่ข้างในหมู่บ้านเลยนะคะลูกค้า ลูกค้าท่านใดต้องการจะมาที่ร้านได้นะคะลูกค้านะ ลูกค้าอยากได้ชุดไหนก็ทักนิชามาได้นะคะลูกค้า โทรหานิชาได้ตลอดนะคะ 0640071199 นะคะลูกค้า สำหรับชุดนี้จัดโปร ถูกๆให้เลยนะคะรีบโทรด่วนนะคะลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ